เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันก็ยังอยู่ในประเด็นของการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับซึ่งเขาเริ่มจ่ายเงินมาตั้งแต่วันที่ 8 แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 2 ก็คือวันที่ 9 เนี่ยก็มีการโอนเงินไปอีกหลายแสนรายนะครับทีนี้มีประเด็นข้อสงสัยค่อนข้างเยอะนะครับในเพจกรุงไทยแคร์เนี่ยเขาได้ตอบคำถามนะครับที่น่าสนใจที่มีผู้สงสัยโดยสรุปเนี่ยมีอยู่ 16 คำถามด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันตรงกับของเราหรือไม่นะครับตรงกับข้อสงสัยของคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับ คำถามแรกก็คือถ้าอายุต่ำกว่า 18 ปีหรือเป็นนักเรียนนักศึกษามีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ คำตอบของเขาก็คือไม่มีสิทธิ์นะครับเนื่องจากไม่เข้าคุณสมบัติของมาตรการนี้เพราะผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีหรือยังเป็นนักเรียนนักศึกษาจะถือว่ายังไม่ได้อยู่ในวัยทำงานไม่ใช่กลุ่มแรงงานลูกจ้างอาชีพอิสระซึ่งหากมีหนี้กยศ.จะได้รับการพักหนี้ตามมาตรการช่วยเหลือด้านอื่นๆอยู่แล้วนะครับ 2. กลุ่มคนว่างงานอยู่ก่อนแล้วเนี่ยมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ตรงนี้จะไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากผู้ที่ว่างงานอยู่ก่อนแล้วถือว่าไม่ใช่กลุ่มแรงงานลูกจ้างหรืออาชีพอิสระที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 เช่นการถูกเลิกจ้างถูกลดเงินเดือนหรือสถานประกอบการถูกปิดเป็นต้นนะครับ 3. กรณีประกอบอาชีพขับรถสาธารณะและมีใบขับขี่ประเภท 2 มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่คำตอบก็คือสามารถเข้าไปลงทะเบียนในระบบได้แต่ทั้งนี้เนี่ยการพิจารณาจะเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการนะครับ 4. ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลขับรถแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือมัคคุเทศก์มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ สามารถเข้าไปลงทะเบียนในระบบได้เพราะผู้ประกอบอาชีพกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทางรัฐบาลเนี่ยมีฐานข้อมูลที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับทำให้สามารถตรวจสอบความเดือดร้อนได้ 5. กรณีมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ สามารถเข้าไปลงทะเบียนในระบบได้แต่ทั้งนี้การพิจารณาจะเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการนะครับ 6. ผู้ประกันตนมาตรา 39 40 มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยการพิจารณาก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการต่อมาผู้ค้าออนไลน์มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ ไม่มีสิทธิ์เนื่องจากถือว่าธุรกิจยังดำเนินการไปได้ตามปกติและการขนส่งสินค้ายังดำเนินการได้จึงไม่เข้าคุณสมบัติของมาตรการนี้นะครับต่อมา 8 กลุ่มข้าราชการบำนาญมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากว่าได้รับการดูแลจากรัฐอย่างสม่ำเสมอนะครับ 9 หากลงทะเบียนสำเร็จแต่เพิ่งนึกได้ว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้องจะขอแก้ไขหรือยกเลิกแล้วลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้แต่หากกรณีที่ได้รับ SMS แจ้งผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่านั้นที่จะกลับไปลงทะเบียนใหม่และระบุข้อมูลให้ถูกต้องได้แต่ถ้าข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยและเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคุณสมบัติแล้วจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้และไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้ 10. ต้องการทราบว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วหรือไม่ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบการลงทะเบียนได้ดังนี้ 1. ในเว็บไซต์ www.raomaithingkan.com เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นข้อความใน2รูปแบบ 1. กรณีระบุโทรศัพท์มือถือจะขึ้นข้อความว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วโปรดรอแจ้งยืนยันผลได้รับสิทธิ์ตามมาตรการทาง SMS และอีเมล ที่ลงทะเบียนไว้ 2. กรณีระบุโทรศัพท์บ้านจะขึ้นข้อความว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วโปรดรอการแจ้งยืนยันผลทางไปรษณีย์หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น 2. SMS หรืออีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้ในระบบตอบกลับกรณีลงทะเบียนข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องกรณีนี้สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ 3. Call Center 021111144 กรณีที่ไม่ได้รับอีเมลก็สามารถสอบถามสถานะได้หลังจากลงทะเบียนอย่างน้อย1วันนะครับต่อมาคำถามที่ 11 กรณีเข้าไปลงทะเบียนแล้วเนี่ยหน้าจอแสดงข้อความว่าดำเนินการไม่สำเร็จหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์มือถือได้ถูกลงทะเบียนแล้ว ถือว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วหรือไม่ หากเป็นกรณีกรอกข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องจะได้รับ SMS แจ้งตอบกลับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ระบุไว้ซึ่งสามารถเข้าไปในระบบเพื่อกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้ แต่ถ้าไม่มี SMS แจ้งกลับลงทะเบียนใหม่ หากมีข้อความดังกล่าวในหมายความว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วให้รอผลการพิจารณาแจ้งกลับทาง SMS หรืออีเมลตามที่ลงทะเบียน 12 ขอยกเลิกลงทะเบียนไปแล้วสามารถกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้ไหมไม่สามารถกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้นะครับ 13 ใช้เบอร์โทรศัพท์คนอื่นมาลงทะเบียนได้หรือไม่สามารถใช้โทรศัพท์คนใกล้ชิดลงทะเบียนได้นะครับแต่1หมายเลขใช้ลงได้5คนเท่านั้น 14 ลงทะเบียนไว้แล้วและได้ SMS การลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องจะทำอย่างไรสามารถไปลงทะเบียนในระบบใหม่ได้นะครับโดยระบุข้อมูลให้ถูกต้อง 15 กรณีระบุหมายเลขบัญชีผิดแก้ไขอย่างไร กรณีลงทะเบียนที่ได้รับสิทธิ์จะมี SMS แจ้งผลการโอนเงินไม่สำเร็จ ผู้ลงทะเบียนสามารถดำเนินการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนได้ เพื่อรอรับการโอนเงินในรอบถัดไป 16 กรณีหน้าจอแสดงข้อความว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลทางไปรษณีย์หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น ข้อความนี้ใช่ของจริงหรือไม่ทำไมข้อความถึงไม่เหมือนของคนอื่น กรณีนี้ผู้ลงทะเบียนได้ระบุหมายเลขโทรศัพท์บ้านในขั้นตอนการลงทะเบียน จึงได้รับเป็นข้อความที่แตกต่างจากกลุ่มที่ลงทะเบียนด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่จะได้รับการแจ้งผลผ่านทาง SMS และอีเมล และนี่คือ 16 คำถามที่เป็นข้อสงสัยนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในเรื่องของการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้กันต่อไปในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ